อ่ะสุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ อันนี้เขาอยู่ในเขตอำเภอเมืองอยู่แม่นบ่ครับ เอ่อตอนนี้เขาอยู่อำเภอเมือง ออกอำเภอเมืองมาประมาณสิบกว่าโลนี่แหละ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มา เอารถเลอกับโซ เอาคันเขียวมาครับ
สอง
ทางร้านมันมีรถเกี่ยวสามคันสามสี่คันพี่น้องไม่ได้ไปรีวิวให้เมืองดอก <laughs> หาเสือไหลกันครับ
สี่
อืมมันล้นเลย
อืม
นี่ลูกนี่ นี่ก็ได้ลูกนี่ก็ได้
อืมอืมนั่นเลย
ปีกหนึ่ง
เอา
เอาพี่เอาพี่ก็ได้ตัวเอาพี่
เอาตัวแดงอืม
อืมก็แดงก็ได้
เอาสี่ตัว
สี่ตัว
ยากกับใบ
ใบ ใบเจ๊บอกเราบอกว่าอยู่พุ่น
ไปอยู่นั่น ไปดูเลยไหม
ครับ เดี๋ยวใบ
ใบสาม
บุรีรัมย์นี่โตจังหวัดนี่บ่มีแม่นบ่ครับ ร้านอะไรพวกขายรถเกี่ยวไงนี่
ของร้านจ้าจี้อยู่ใส่ของ
จะจือเราอยู่พุ่นจะจือเราอยู่พุ่น
ใช่ไปหาแล้วก็มี
อันนี้แปดสิบเป็นมั้ย
ค่ะ
กองนี้สูสี วันนี้
เงินหน่อย
ขนาดหูมันทอกันหมดละเพราะว่ามันเป็นโซ่ที่สองตัวเดียวกัน
ค่ะตัวดีสอง
ดีสองดีสอง เลือกเอานี่ละที่มันต่อไป
แต่ว่าตัวนี้มัน ใบ โค้งมันจะร้าวหน่อยนะ
อืมมันบ่ได้เลย
เขียวอันไหนกัน
เอาหมูหนาก็นี้
อืม ห้อยเหล่า ห้อยเหล่า นะก็ได้
อันนั้นอันนั้นกองเดียวกันพ่อ อันนั้นของชุดนี้
ตัวเดียวกัน
มันวางไม่ได้เพราะว่าเขาเสริมข้างล่าง
อืม
ถ้าถ้าไม่อันนี้ก็คือมีกองนี้กับกองข้างล่างค่ะที่เป็นแปดสิบ นั่น ตัวนี้เจ็ดห้า
สิบห้า
ค่ะอันนี้แปดสิบ
แปดสิบ
ใช่
ใบละเท่าไหร่
ตัวนั้นสี่
สี่ร้อย
ใช่เพราะว่ามันหนามาก
อืม
ปลายมันก็หนา
มันต้องหาไล่ๆกันนะ
ของเขามันยังกันหนาอยู่
เมื่อปันใดเสียข่อยเปียงเลย โอเคครับเอาเสร็จล่างครับพี่น้อง ขึ้นอีกกัน ยกยกลอยให้แกวางอ๋อ เดินหน้าเลยไหมติดรุ่นเลอะเอาวางข้างหลังกัน
เออว่าง อยู่บ้างมันก็ได้
เออเดี๋ยววางอีกก่อนแล้วก่อข้างหลัง
เขาใส่หลอกยกลงอยู่
งับลง <laughs> ลอกดึง
<laughs> ลอกแล้ว ตัวงอพวกยับยับไม่ยักเสีย
สบาย ใส่งานได้หลากหลาย
ยกมัน
<laughs> ยกมันเขาเอาไว้ใส่เห็นงานแล้วนี่แหล้ว <laughs> เราซื้อโฟกลิฟต์ให้ยาก โซ่หนึ่งเส้น มันเลย ได้สินค้าแล้วครับพี่น้อง โซ่เส้นหนึ่ง ล้นเลอสี่ลูกครับ แล้วก็ใบสามใบ เนี่ยได้ ไทยสิงห์เจ้าย่างสวยเลย ทางผลเป็นศักดิ์สุพรรณครับ สิออกไปเมือง น้ำมันครับ ถังน้ำมันถังน้ำมัน เดี๋ยวออกไปดูถังน้ำมันครับ